วัสดีครับกับวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับมื้อนี้พอกับเซลล์มหาคูโบต้าพาตะลุยอยู่ที่คูโบต้าราศีสไลเราเจริญของเฮานะครับ มื้อนี้จะพาลูกค้านะครับทุกๆท่านนะครับ มาอัปเดตนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าคูโบต้านะครับที่มีวางจำหน่ายอยู่ในคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญ ราศีสไลของเฮานะครับ ปัจจุบันนะครับนี่เลยนะครับ โตใหม่ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ทนแดดฮ้อนฝน นะครับครับ คูโบต้า L50 นะครับ AP นะครับ Air Cabin นะครับ ของสยามคูโบต้านะครับ มาตอบโจทย์ คุณลูกค้านะครับที่ รักสุขภาพนะครับ save สุขภาพนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานนะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าร้อน ไถนาปั่นนานะครับ ก็จะ พบกับภาวะแดดร้อนนะครับ แล้วก็ฝุ่นหลายนะครับ คือเฮาเฮ็ดงานในห้องแอร์นะครับ ระบบปรับอากาศ นะครับ หรือ สำหรับผู้สูงอายุนะครับเฮ็ดนา100ไร่นะครับ อายุหลายนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ จับจองได้นะครับขับสบายบ่เมื่อยบ่ลำบากนะครับนั่งเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์เลยนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใส่นะครับ หรือพ่อแม่ อยากใส่นะครับหน้า50 60ไร่นะครับ เอาไปใส่นะครับนั่งในแอร์สบายนะครับ เย็นสบายบ่เมื่อยนะครับ คุณกับบ่เข่านะครับ สุขภาพก็เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ นี่แหละ เพื่อความสะดวกของผู้เฒ่านะครับนี่หรือวัยรุ่นก็ใส่ดีคือกันนะครับ ผู้เฒ่าก็ใส่ดีวัยรุ่นก็ใส่ดีนะครับสำหรับตู้แอร์ cabin ของคูโบต้าเฮานะครับคูโบต้าเลยพัฒนานะครับใหม่ มีผลิตภัณฑ์นะครับตัวใหม่นะครับ เพื่อการตอบโจทย์ให้กับผู้ลูกค้านะครับคือ Air Cabin นะครับ สำหรับรุ่น L50 นะครับมีวางจำหน่ายนะครับพร้อมรอนะครับ ต้อนรับคุณลูกค้านะครับ มาจับจองนะครับ เป็นเจ้าของได้นะครับ ราคาจะบ่แพงนะครับผ่อนได้นะครับ ผ่อนนานสูงสุดนะครับ 8 ปีนะครับพร้อมโปรโมชั่นนะครับ สำหรับตู้แอร์นะครับตรวจเช็คฟรีนะครับ 2 ปีนะครับ ครับก็จะเป็นนะครับ MU 62 นะครับ สำหรับรถ งานบุกเบิกงานไฮนะครับ งานปรับงานดันนะครับ รุ่นนี้บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ สับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 คันนะครับสำหรับ MU 62 นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ อยากจับจองเป็นเจ้าของก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับรุ่นต่อมานะครับก็เป็น MU 49 นะครับ MU Series นะครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับ ของคูโบต้าเฮานะครับ ราคากะ บ่แพงนะครับ900,000กว่าบาทนะครับ ครับจุดเด่นนะครับรุ่น MU นะครับ ก็จะเป็น ระบบนะครับ ดาบนะครับสำหรับกดผานนะครับ กดขึ้นกดลงนะครับสำหรับ ลูกค้าบ่ต้องการ control นะครับ ผานดูๆนะครับ ก็จะเหมาะนะครับ เพราะว่าจะกดนะครับผานอัตโนมัติเวลาเขาเลิกก็จะยกขึ้นนะครับ บ่เขาก็จะซอยกดลงนะครับ ดีของรุ่น MU ของข้อดีของรุ่น MU นะครับ MU 49 MU 57ตัวต่อมานะครับที่มีวางจำหน่ายนะครับพร้อมส่งนะครับ MU 5702นะครับ สำหรับ MU Series นะครับตัวนี้เป็นพีใหญ่นะครับ ก็ ใหญ่กว่า MU 49 49 จะเป็นขนาดย่อส่วนจาก MU 57ระบบนะครับ การทำงานนะครับ รูปแบบเดียวกันนะครับ ต่างแต่ขนาดแรงม้านะครับและก็ราคานะครับสำหรับ MU 57กับ MU 49นะครับ รุ่น L50 นี่ครับมีบ่ต่ำกว่า50คันนะครับ ตอบโจทย์พร้อมรองรับนะครับ ความต้องการของคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชิ้นทุกชนิดนะครับ สินค้าครบครันนะครับ บริการดีเยี่ยมนะครับ